ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้ ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
.com www.mocose.com
โทร 0846132424
จริงๆแล้วมันเป็นรูปแบบใหม่ค่ะ ที่จะมาจัดแฉแต่เช้าก็มีบุ๊คโกะแตงโมตอนเช้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวชั่วโมงที่ 3 ก็จะมีพี่มดดำมาช่วยเสริมทัพอีกหนึ่งคนค่ะ ไม่ได้แทนค่ะ แต่ว่ามาช่วยกันทำให้มันแซ่บมากขึ้น ให้มันสนุกมากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่าความเป็นแฉมันมีมาหลายปีแล้วเขาอาจจะปรับรูปแบบให้มันดูสนุกสนานแล้วก็ดูเข้มข้นมากขึ้นนะคะก็เลยเอามา 3 คนเลย ใช่ค่ะ
พี่มดดำไม่ได้จะไปไหนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้บุ๊คโกะไม่ทราบต้องไปถามพี่มดดำว่าเขาไปไหน แต่ว่าบุ๊คโกะก็เห็นเขามาจัดปกตินะ ใช่ไม่ได้ไปไหนค่ะ
พี่มดดำจะค่อยๆ fade ตัวออก
บุ๊คโกะว่า
มีไหมพี่พูดถึง
เขาก็ชอบแซวเล่นๆนะคะบอกว่าฉันจะถ่ายทอดทายาทให้กับแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบุ๊คโกะว่าก็ไม่น่าไปไหนเขาอยู่ด้วยกันนี่ค่ะดีกว่า อะไรนะคะ
ไม่ใช่นามสกุล EFM แล้ว
อ๋อ อันนี้บุ๊คโกะไม่ทราบว่าเขาเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าก็คงอยากจะใช้ชื่อจริงมังมดดำคชาภาให้คนได้รู้จักเยอะอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนมองว่าเราอาจจะแบบขึ้นมาเป็นตัวแทนของพี่มดดำไปเลย
บุ๊คโกะว่าไม่มีใครเป็นตัวแทนใครได้หรอกค่ะบุ๊คโกะว่าน่าจะเป็นการให้โอกาสมากกว่า เพราะว่าพี่มดดำเขาก็สอนงานบุ๊คโกะนะ สอนว่าเวลาอ่านข่าวแบบว่าบันเทิงอ่านยังไง ตั้งแต่แรกตั้งแต่มาอยู่แฉแต่เช้าแล้วค่ะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่น่าแทนกันได้บุ๊คโกะว่ามันคนละคนกันด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพี่มดดำไม่มีมาเกริ่นเหรอคะว่าแบบเขาจะเฟดไหมหรือว่ายังไง
เขาก็แนวพูดเล่นมากกว่าบุ๊คโกะว่าก็คงไม่ได้ พูดจริงจังอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็พูดเล่นๆมาหลายรอบแล้วเนาะแล้วก็ยังอยู่ใช่
พูดเล่นๆประมาณว่ายังไงอะคะ
อะไรนะคะ
มีถามพี่มดดำไหมคะว่าคุณแม่ทำไมพูดบ่อยจัง
บุ๊คโกะไม่กล้าถามคุณแม่มากค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เหวี่ยงใส่
เขาจะพูดประมาณว่าไงอะคะ
ก็พูดว่าฉันจะถ่ายทอดทายาทให้กับเธอเธอก็ต้องตั้งใจอ่านข่าวนะอะไรอย่างเงี้ยแต่บุ๊คโกะว่าก็การพูดบอกของเขาบุ๊คโกะว่าเขาน่าจะแบบสอนงานเรามากกว่าไม่ได้อะไรหรอกค่ะ ใช่
กลัวว่าเขาจะออกจาก
โหอันนี้บุ๊คโกะไม่ทราบเลยค่ะถ้าเกิดสมมติว่า ไม่ต้องไปหรอกอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เหมือนแบบมันค่อยๆหายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
หรอ คุณแม่เขาเริ่มมีธุรกิจค่ะพี่มดดำเขาเริ่มมีธุรกิจเขาก็อาจจะไปดูแลธุรกิจของเขาแต่กับแฉนี่เขาก็คงยังอยู่อะค่ะไม่น่าไปไหนเพราะว่าเขาก็บอกบุ๊คโกะเองว่าก็เดี๋ยวจะอยู่ในช่วงโมงที่3จะได้สนุกสนานเข้มข้นมากขึ้นด้วยเพราะเวลาเขามาถาม ดาราแต่ละคนก็จะคงคอนเซปต์แรง ตามสไตล์ของเขาค่ะ
อืมเราเคยถามเขาตรงๆไหม
กับในรายการตอนนี้ happy กันดีใช่ไหมคะ
happy มากใช่ค่ะไม่มีอะไรที่แบบ ไม่ถูกใจกันก็ happy จริงๆค่ะใช่
มีคุยกับพี่มดดำไหมคะว่ามีข่าวแบบอันนี้จะมาแทนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ได้ถามพี่มดดำเรื่องใครจะมาแทนที่ใครแต่ว่าก็จัดรายการปกติแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางผู้ใหญ่ก็มอบหมายให้เรามาจัด3คนก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตามที่ผู้ใหญ่มอบหมายมากกว่าค่ะใช่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว